Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ
เคยออกไป3 ครั้งหลงทุกครั้ง
เอ๊ะ GPS จะพาเราหลงหรือ
เราจะไปถูกจริง
นี่ปากกกนะเนี่ย
ของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ว่าเราทำเป็นกรุ๊ปไลน์นะคะเป็นกรุ๊ปเนี่ยก็จะมีคนอยู่เป็นสัก 200-300 คนเลยพอเราแจ้งไปปุ๊บนะคะก็จะมีไรเดอร์ที่เขาสะดวกที่จะไปวิ่งงานนี้ให้อะเขาจะกดเขาจะตอบรับกลับมาบอกว่ารับค่ะอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะวิ่งมารับที่ศูนย์เลย
บางทีเราเห็นเป็นกล่องเหลืองกล่องแดงตามสีผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเนี่ยมันสำคัญจริงๆคือมันคือชีวิตคนคนหนึ่งเราพยายามช่วยนะที่นี่พยายามช่วยให้แบบ ทุกคนต้องอยู่รอดไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
Do Good Together วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคนกลุ่มหนึ่ง ที่เรียกตัวเองว่าคนตัวเล็กใจใหญ่ ซึ่งเป็นโปรเจกต์เฉพาะกิจที่เกิดขึ้นมาในช่วงที่สถานการณ์โควิด -19 ระบาดหนักที่สุดในประเทศไทย เพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้ป่วยโควิด -19 ทุกคนที่เข้าไม่ถึงการรักษา โปรเจกต์คนตัวเล็กใจใหญ่ที่ผมกำลังพูดถึงนี้ แม้จะเกิดขึ้นภายใต้มูลนิธิ Let's Be Heroes ที่เราคุ้นเคยกันอย่างดี แต่ก็เป็นการรวมพลังของคนธรรมดาธรรมดาจากทั่วทุกสารทิศที่เป็นกำลังสำคัญทำให้งานสำเร็จ และเรื่องราวดีๆต่อจากนี้เป็นเรื่องราวของกลุ่มคนตัวเล็กๆ ที่ใจใหญ่มาก พวกเขามารวมตัวกันเพียงเหตุผลเดียวก็คือทุกคนต้องรอดใน Do Good Together ตอน Let's Be Heroes คนตัวเล็กใจใหญ่ครับ
ชื่อวนิดาหงมีเสียงสีนะคะอยู่ที่นี่ เป็นหัวหน้าศูนย์รับบริจาคของมูลนิธิค่ะ ได้คุยกันว่าคุณหมอจะมีโครงการนี้ค่ะตัวเล็กใจใหญ่ในการช่วยเหลือโควิดก็เลยเสนอตัวว่าจะช่วย ในการดูแลเรื่องบัญชีทั้งหมดแล้วก็ศูนย์รับบริจาคอะค่ะที่นี่ส่วนหนึ่งจะเป็นเวชระเบียนด้วยค่ะเบื้องต้นเนี่ยเราจะสอบถามอาการแล้วเราระบุอาการเข้าไปในเวชระเบียนนะคะ แต่ส่วนว่าผู้ที่จะวินิจฉัยว่าคนไข้จะเป็นเขียวเหลืองแดงแดงอ่อนแดงเข้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นแพทย์ค่ะ คือหลังจากขั้นตอนการตรวจสอบข้อมูลของเวชระเบียนนะคะ แพทย์จะเป็นผู้วินิจฉัยค่ะโดยการ อาจจะเป็นวิดีโอคอลไปหรือว่าถ้าผู้ป่วยไม่ได้มีไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นโทรศัพท์ไป ระบุแล้วนะคะว่าให้ยาอะไรเนี่ยก็ยังต้องผ่านเภสัชกรก่อนนะคะว่า เภสัชจะไปตรวจสอบข้อมูลอีกทีนึงว่าคนไข้ได้มีการแพ้ยาตัวนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเภสัชเคาะเรียบร้อยแล้วอะค่ะระบบยาตรงเนี้ยถึงจะส่งผ่านมาทางระบบโลจิสติกเพื่อที่จะ ให้โลจิสติกอะค่ะ จัดยาแล้วก็จ่ายยาพร้อมกับชุดอุปโภคบริโภคแล้วก็อาหารพร้อมทานถ้าเกิดว่าวันนั้นมีผู้มาบริจาคอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะจัดเป็นเซตส่งให้กับผู้ป่วยที่บ้านนะคะที่เนี่ยก็ค่อนข้างถือว่าครบวงจรตั้งแต่เปิดรับบริจาคใช่ไหมคะแล้วก็รับผู้ป่วยใหม่เข้ามาในระบบนะคะเป็นเวชระเบียนนะคะในขณะเดียวกันก็ข้างล่างก็ส่งยานะคะแล้วก็เมื่อผู้ป่วยรักษาหายแล้วผู้ป่วยขอใบรับรองแพทย์นะคะน้องก็จะมีทีมใบรับรองแพทย์แล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้กับผู้ป่วยอีกทีนึงอันนี้ถือว่าปิดจบ
สวัสดีค่ะเจค่ะตอนนี้เป็นเวชระเบียนค่ะติดต่อคนไข้ทางโทรศัพท์ค่ะ อาชีพก็คือทำบัญชีค่ะแต่อาสาเข้ามาเป็นอาสาช่วยกับทางมูลนิธิค่ะช่วงแรกๆจะเจอผู้สูงอายุติดส่วนใหญ่นะคะแต่พอหลังๆมาจะเป็นพวกวัยกลางคนหรือว่าวัยรุ่นอย่างเงี้ยค่ะแต่คือช่วงหลังๆมาเดี๋ยวนี้ก็จะมีเด็กอายุ4ขวบบ้าง3ขวบบ้างแต่สูงสุดก็ประมาณ60กว่า70กว่าก็มีค่ะคนไข้ของเรา ข้อมูลของเราอะค่ะจะเป็นคนไข้บอกต่อกันแล้วก็มาลงทะเบียนแล้ว คนในบ้านนะคะถ้าสมมุติว่าคนในบ้านติดเราก็จะติดต่อทั้งครอบครัวเลยเพื่อให้คุณหมอประสานงานครั้งเดียวแล้วก็จะส่ง ยาในครั้งเดียวเลยอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นครอบครัวค่ะเคยมีโทรหาน้องอายุ4ขวบค่ะซึ่งน้องเป็นโรคหัวใจลิ้นหัวใจรั่ว แล้วคือคุณแม่ ติดต่อโรงพยาบาลแล้วไม่ได้อะค่ะคือคุณหมอก็เน้นย้ำมาว่าอย่าให้น้องติดเชื้อแต่สุดท้ายน้องติดแล้วก็เราก็เลยให้เป็นเคสสีแดงแล้วก็รีบส่งต่อให้คุณหมอเลยค่ะ
ผู้ป่วยบางท่านก็แบบว่าเราสอบถามอาการไปก็ร้องไห้ไปก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางท่านก็ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่อาการหนักอะไรเงี้ยมีทุกแบบเลยค่ะ บางท่านก็ลงทะเบียนเองไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือบางทีก็พูดภาษาไทยไม่ได้อ่านภาษาไทยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีทุกเคสเลยค่ะ เราก็เลยจะเป็นทางเลือกให้เขาด้วยอะค่ะว่าถ้าเป็นต่างชาติเป็นประเทศเพื่อนบ้านเรา ลาวกัมพูชาพม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแคมป์คนงานอะแคมป์หนึ่งแนะนำต่อไปอีกแคมป์หนึ่งว่าเราช่วยต่างด้าวนะเพราะฉะนั้นอะคุณมาลงทะเบียนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แหละครับ น้ำใจของคนไทยที่เปลี่ยนไปด้วยความรักและความเมตตาที่มีให้แก่กันอย่างไร้พรมแดน อีกสักครู่เราจะกลับมาชมเรื่องราวดีๆของคนตัวเล็กใจใหญ่กันต่อครับ Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ
โดยปกตินะคะถ้าเกิดว่าเป็นการจัดของพวก ของที่เราต้องแพ็คเนี่ยค่ะเราก็จะใช้เวลาในช่วงเลิกงาน ทางอาสาค่ะเขาก็จะมารวมตัวกันแล้วก็เพื่อแพ็คของต่างๆให้ผู้ป่วยค่ะ
เรามีความสุขกับการที่เราทำ กับการที่เราจิตอาสา แล้วเรามอบ สิ่งดีๆให้กับผู้ป่วย ซึ่งตอนนี้ผู้ป่วยก็เยอะยังเยอะอยู่ ก็ให้ทุกคนอย่ากาดตก
ก็อยากให้ทุกคนป้องกันตัวเองอะค่ะถึงแม้ว่ายอดผู้ป่วยจะลดลงอะค่ะก็ยังอยากให้แบบดูแลตัวเองและป้องกันตัวเองให้ได้มากที่สุดอะค่ะ
ทางผมอะครับผมจะได้รับยาที่เภสัชส่งมาให้ครับผมว่าเลขเคสคนไข้คนนี้ต้องใช้ยาอะไรบ้างทางผมก็มีหน้าที่จัดยา แล้วก็ ประสานงานกับทางไรเดอร์ว่าโอเควันนี้มีเคสไปตรงนี้นะมีอาสาท่านไหน สะดวกที่จะมาช่วยไหมและทางอาสาเขาก็จะมาบอกว่ารับครับรับค่ะเพื่อตอบรับงานว่าโอเคงานนี้เขาจะไปให้เราได้หลังจากนั้นเขาก็ไปส่งยาให้ผู้ป่วยได้ครับถ้าเป็นเคสด่วนจริงๆทางผมจะแจ้งว่าเป็นเคสด่วนนะครับผมอย่างเช่นเหมือนแบบ ผู้ป่วยต้องการเครื่องออกซิเจนอะไรอย่างนี้ทางผมก็จะบอกว่าด่วนต้องแบบส่งเครื่องออกซิเจนให้ผู้ป่วยอะไรอย่างนี้ครับผม
งานในโครงการเนี่ยเรา ที่ออฟฟิศที่เนี่ยนะคะเราช่วยกันหลายคนทุกคนเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นตัวน้องเองแล้วก็เป็นพนักงานเนี่ยนะคะทุกคนช่วยกันหมดเลยคืองานหนักต้องบอกเลยว่างานหนักแล้วก็เราจะต้องใช้เวลาที่นอกเหนือจากเวลาทำงานมาทำต่ออีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะงานหนักและงานเหนื่อย แต่ว่าพอเราได้ช่วยเขาแล้วอย่างเงี้ยค่ะมีผู้ป่วยที่เขาได้รับความช่วยเหลือโดยการที่ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในนั้นนะคะ มันรู้สึกดีมากๆนะคะหายเหนื่อยค่ะการทำยังไงก็ได้ให้ผู้ป่วยเข้าถึงการรักษาได้เร็วได้พบแพทย์ได้รับยา ได้รับทุกสิ่งทุกอย่างการตอบสนองที่รวดเร็วทำให้ผู้ป่วย มีกำลังใจ แล้วก็มีการติดตามอาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ป่วยเมื่อมีกำลังใจแล้วมีได้รับยาได้รับการติดตามอาการผู้ป่วยจะฟื้นตัวเร็วแล้วก็หายไวมากค่ะอันนี้ก็คือเป็นการนี้คนทำงานก็ชื่นใจแล้วค่ะที่ผู้ป่วยหาย ก็จะมี feedback กลับมาค่ะผู้ป่วยบางท่านคุณพ่อคุณแม่หายแล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่นำของมาช่วยบริจาคช่วยมูลนิธิก็มีค่ะมีทั้งในส่วนของเงินของมูลนิธิเองนะคะแล้วก็เป็นเงินที่ผู้บริจาคมาช่วยด้วยค่ะมีทั้งสองส่วนเลยค่ะแล้วก็ ของที่บริจาคนี่ก็จะมีทั้งยาทั้งเวชภัณฑ์ทั้งอาหาร มีผู้บริจาคมาจำนวนมากๆเลยค่ะ ในบางส่วนบางอย่างที่เกินความจำเป็นของเราเนี่ยเรายังได้ส่งไปช่วยโรงพยาบาลตามต่างจังหวัด ศูนย์สาธารณสุข แล้วก็ตามชุมชนที่เขาไม่ได้มีอุปกรณ์ที่เขาทำ home isolation เองอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ส่งไปช่วยเขาค่ะ น้องการได้ยินไหมครับ น้องการมีคนมานะมีผู้บริจาคมาหน้าบ้านช่วยไปรับของด้วยจ้า
จากฝั่งประชาชื่นที่ดูแลและลำเลียงอาหารและยาให้กับผู้ป่วยโควิดย่านธนบุรีแล้ว เราข้ามมายังฝั่งพระนครไปยังอีกศูนย์ของโครงการคนตัวเล็กใจใหญ่ที่รวมตัวกันอาสาอยู่กลางใจเมืองครับ
ทราบมาจากมูลนิธิว่าจะมีโครงการ ตัวเล็กใจใหญ่เนี่ยค่ะ แล้วก็เข้ามาตามระบบเลยค่ะ ลงสมัครผ่านลิงก์อะไรมาเงี้ยค่ะ แล้วเรามีความถนัดด้านไหนเราก็ลงด้านนั้น พี่ใหญ่ก็ลงมาในทีมที่จะจัดยาส่งยาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสุดท้ายเราก็มาดูแลในส่วนของ โกดัง แรกเลยเนี่ยมันมีศูนย์เดียวที่ สุขุมวิทเนี่ยค่ะ เราเพิ่งย้ายมาสุขุมวิท 49 จะเป็นศูนย์หลักที่กระจายยาออกไปให้ศูนย์อื่นๆ ศูนย์อื่นๆก็จะมีศูนย์ประชานิเวศ ศูนย์ลาดกระบังค่ะ ศูนย์ลาดกระบังก็เป็นจุดส่งยาเหมือนกันค่ะ จะมีน้อง2คนที่อยู่ในคลินิกของคุณหมอในโครงการเหมือนกัน คุณหมอให้ใช้คลินิกเป็นพื้นที่ส่งยา ก็จะรับคำสั่งจาก ศูนย์สุขุมวิทเนี่ยค่ะ ออกไปว่ามียาในโซนแถบลาดกระบัง ก็จะมีไรเดอร์ไปรอรับยาที่ศูนย์นั้นเพื่อความรวดเร็วค่ะ คือแคมป์คนงานเนี่ยพอดีมีคนติดต่อมาทางเพจค่ะ ขออาหารแห้งขออะไรเงี้ยค่ะ ทางพี่น้องก็จัดสรร แบ่ง คือเรามีเยอะสำหรับคนที่เขาบริจาคเข้ามาค่ะ เราก็เอาข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มค่ะ เอาไปส่งให้ที่แคมป์คนงานค่ะ ทางภาคใต้เนี่ยค่ะ ขอแพมเพิร์สผู้ใหญ่มา ซึ่งมันเป็นอะไรที่เรามีอยู่แล้ว แล้วเราสามารถแบ่งไปได้ เราก็จัดสรรส่งไปค่ะ มีหลายภาษาแล้วค่ะ ทีแรกเราก็เขียน เราดูไฮโซหน่อยเนาะ เราก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษอะค่ะ พนักงานเอง เจ้าหน้าที่เองก็อ่านก็ไม่ค่อยจะออก แล้วสุดท้ายเราก็ต้องเขียนภาษาอังกฤษด้วย ภาษาไทยด้วย ภาษาพม่า ภาษากัมพูชาอะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะ เราไม่ทราบว่าเขาเข้าถึงการตรวจไหม ในแคมป์คนงานเอ่ย ในชุมชนแออัดเอ่ย ที่ไอ้เท่าที่มีที่ไรเดอร์เราไปส่งอะค่ะ ที่เขาส่งรูปมาให้เราทุกวัน เราจะเห็นเลยว่า คนป่วยส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่แออัด อยู่ในชุมชน อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราเห็นได้เลยว่าเขาไม่ได้เข้าถึงการรักษาหรือการตรวจ
ของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ว่าเราทำเป็นกรุ๊ปไลน์นะคะเป็นกรุ๊ปเนี่ยก็จะมีคนอยู่เป็นสัก 200-300 คนเลยนะคะหัวหน้าศูนย์แต่ละศูนย์เนี่ยเมื่อมีงานออกมาว่าสมมติว่าบางบัวทองนะคะก็บอกว่าเคสที่1 2 3นะคะที่ อำเภอบางบัวทองนะคะอย่างเงี้ยค่ะ เราพอเราแจ้งไปปุ๊บนะคะก็จะมีไรเดอร์ที่เขาสะดวกที่จะไปวิ่งงานนี้ให้เขาจะกดเขาจะตอบรับกลับมาบอกว่ารับค่ะอย่างเงี้ยค่ะ ทางศูนย์ก็จะตอบรับแล้วเขาก็จะวิ่งมารับที่ศูนย์เลยค่ะเราจะมี Google Form ให้ลงทะเบียนมาเขาก็จะระบุมาเลยค่ะว่า คนนี้นะคะต้องการที่จะมาช่วยเป็นไรเดอร์อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะมาเซตเข้าเป็นกลุ่มไลน์ของไรเดอร์ ออกมาเป็นกลุ่มๆเลยว่ากลุ่มฝั่งธนกลุ่มกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีพวกเราก็ต้องช่วยกันวิ่งเองค่ะหลงทุกครั้งค่ะ เคยออกไป3 ครั้งหลงทุกครั้ง
วันนี้ไปส่งที่บางกรวยครับส่วนมากก็โทรแล้วก็เราก็จะถามเขาว่าเขาอยู่จุดไหน เราถ้าสมมุติว่าเรารถยนต์ไปเราเข้าไปได้ไหม อะไรประมาณนี้ครับบางวันผมก็ต้องเอารถยนต์ไปเงี้ยฝนตกใช่ไหมครับจะบอกเขาว่าถ้ามีญาติหรือมีใครจะมารับยาแทนอะไรเงี้ยก็ให้เว้นระยะห่างให้เราจะได้วางของไว้แล้วก็เราขอแค่ถ่ายรูปเราไม่มีการลงชื่อลงอะไรทั้งนั้นครับเขาจะดีใจนะครับ ที่เราไปถึงเขาดีใจแล้วเขาก็ขอบคุณเราโอเคเราเห็นแล้วก็ รู้สึกดีครับ เราก็เหมือนยิ่งกว่าทำบุญนะพี่มันได้เยอะกว่าด้วยซ้ำเราวันหนึ่งเราช่วยได้หลายคนมันก็ดีเราอยากให้มันลดน้อยลงอะพี่ มันก็กระทบกับงานเราด้วยนะส่วนหนึ่งเราก็อยากให้ช่วยกันนะครับช่วยเหลือกันให้มันแบบ ไอ้โรคนี้มันจบเร็วๆอ่ะให้ใช้ชีวิตตามปกติเราก็อยาก คือผมเปลี่ยนจากการที่จะไปเที่ยวอ่ะ มาทำอย่างนี้มาครับ มาทำอย่างนี้ครับ มันก็โอเคครับมันก็รู้สึกดีมันก็มีความสุขดีเหมือนกันครับ
อีกสักครู่ผมจะพาไปติดตามการทำงานของไรเดอร์อาสาที่บอกเลยครับว่านับถือน้ำใจของพวกเขาจริงๆ Do Good Together เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมดีๆ Do Good Together เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมดีๆ
เอ๊ GPS จะพาเราหลงหรือ
เราจะไปถูกจริง
นี่ปากกกแล้วเนี่ย คลองแสนแสบ บ้านเขาอยู่ร้านค้าข้างล่าง ไปค่ะ
ส่วนมากไรเดอร์เป็นผู้หญิงก็เยอะ บางคนแบบขี่มอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อกันฝนฝนตกใช่ไหมคะช่วงนี้หูบางคนนี่แบบอย่างฝนนี่ยังแบบเรียกว่าน้อยนิดมากถ้าเทียบกับไรเดอร์บางคนที่แบบส่งหลายๆเคสแบกขึ้นมอเตอร์ไซค์ฝนตกใส่เสื้อกันฝนต้องหลบฝนใต้สะพานลอย
มันหนักมากๆอะค่ะแล้วแบบเราดูข่าวเราก็แบบเรารู้สึกแย่มาสักพักแล้วเราก็ค่อนข้างว่างมาสักพักแล้วแบบการอยู่บ้านมันก็เฉาแล้วดูข่าวเสพข่าวอะไรต่างๆมันก็ทำให้เรารู้สึก มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยหรอหรือเราทำอะไรบ้างเลยไม่ได้หรออะไรเงี้ยเราต้องรอให้คนอื่นให้โอกาสเราอย่างเดียวเลยหรอเราไปให้โอกาสคนอื่นหรือไปช่วยอะไรนิดช่วยอะไรหน่อยก็ยังดีอะไรเงี้ยก็ เสร็จแล้วก็เคยติดตามเพจมูลนิธิจากโครงการก่อนๆมาอยู่แล้วก็เห็นเขารับคนนะคะพิงก็เลยลองสมัครดูแล้วก็พอได้เข้ามาทำครั้งนึงอะไรเงี้ยพี่ทุกคนในมูลนิธิก็ใจดีก็แบบให้พิงมาช่วยเรื่อยๆตามเวลาที่พิงว่างอะค่ะ ก็ มาช่วยขนของแพ็คของทำทุกอย่างเลยค่ะ ไปไกลสุดแม่กลองค่ะ <laughs> ติดต่อเขาแล้วก็แบบถูกบ้านใช่ไหมหน้าบ้านจะรู้ว่าสีนี้อะไรอย่างนี้เราก็อ่ะถ้าเราพอถูกบ้านเรารู้ว่าโอเคเราก็จะเอาของไปวางแล้วเราส่งเสร็จแล้วก็ค่อยขึ้นรถแล้วก็โทรบอกเขาบางที่ที่ต้องขึ้นแบบชั้น3ชั้น4ชั้น5เพราะเขาออกจากห้องไม่ได้อะไรเงี้ยมูลนิธิเขาก็จะมีคุณหมอประเมินอาการก่อนที่เราจะส่งยาให้อะค่ะว่า ผู้ป่วยสีเขียวผู้ป่วยสีเหลืองหรือผู้ป่วยที่มีอาการเริ่มหนักที่แบบเป็นสีแดงบางทีเราเห็นเป็นกล่องเหลืองกล่องแดงตามสีผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเนี่ยมันสำคัญจริงๆคือมันคือชีวิตคนคนหนึ่งที่แบบเอ้ยคนอื่นอาจจะไม่เห็นค่าแต่แบบเราพยายามช่วยนะที่นี่พยายามช่วยให้แบบ ทุกคนต้องอยู่รอดไปด้วยกันอะไรเงี้ย
ที่แพ็คของแพ็คยาเนี่ยเราก็จะเลิกกันประมาณ5 โมง5 โมงนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนกลับบ้านเราก็จะข้ามไปฝั่งออฟฟิศฝั่งนู้นแล้วเราก็จะแบบว่ามีเคสแถวบ้านไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบไหนๆจะกลับบ้านแล้วเราก็เอาไปส่งด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยไปส่งตอนเย็นประมาณนี้เกือบทุกวันถ้าไม่ได้ติดอะไรก็จะมีบางเคสเราเคยไปแล้วพอเราเห็นเราก็จะบอกเอ๊ะเคสนี้เหมือนแบบเคยไปแล้วเนอะอะไรอย่างเงี้ยก็เอายาไปเพิ่มอย่างเมื่อวันก่อนนะคะฝนไปส่งเครื่องทำออกซิเจนเมื่อวันก่อนหนูลืมบอกว่าให้พี่ฝนดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะคือเราก็แบบอ๋อคนไข้นี่เองเลยก็คือเนี่ยค่ะฝนถึงบอกว่าเราก็สุขใจเนาะที่แบบเราก็มีโอกาสได้ช่วยคนอื่นที่เขาแบบเหมือนลำบากกว่าเราอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นความสุขใจเล็กๆน้อยๆ
แล้วมันก็ได้ผลที่เรากลายเป็นเหมือนชื่อโครงการคือเราตัวเล็กอะ แต่พวกเราใจใหญ่มากอะที่สามารถออกไปช่วยคนขนาดนี้อะค่ะไก่พูดเลยว่าไก่โดนหินทุกครั้งโดนหินในที่นี้คือเส้นทางมันลำบากมันมืดมันเปลี่ยวมันบางทีเรารู้สึกว่าเราคุ้มไหมที่เราขับรถมาแบบเนี้ยถ้าขากลับมาเราเกิดอันตรายขึ้นเราคุ้มไหมพอเราได้ไปส่งยาถึงมือบ้านเขานะเราจะรู้สึกว่าดีนะที่เรามาทันน่ะขอบคุณจิตอาสาที่เป็นไรเดอร์ให้กับมูลนิธิเราอะนะคะทุกท่านเลยค่ะขอบคุณคุณหมอในทีมจิตอาสาที่มีหลายร้อยท่านนะคะทีมเภสัชทีมพยาบาล แล้วก็แอดมินที่คอยติดตาม ทีมเวชระเบียนด้วย ที่น่ารักมากคือเขาพยายามทำงานส่วนตัวด้วย ทั้งวันแล้วเขาก็ตรวจคนไข้ทั้งคืนหมอบางคนเนี่ยอยู่ต่างประเทศนะคะแต่ก็อยู่ในโครงการของเราด้วย ก็โทรหาคนไข้ในเวลาที่คุณหมอควรจะได้นอนหลับ แล้วพยาบาลบางคนทำงาน คือทำงานทั้งวันนะคะแต่ก็พยายามหาเวลาเพื่อจะโทรศัพท์ติดตามถามคนไข้ให้เรา เวชระเบียนที่ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะมาตรวจสอบข้อมูลคนไข้ให้เรา ก็ขอบคุณมากทีมเล็กๆที่เราอาจจะแบบ ไม่ค่อยได้พูดถึงคือมาช่วยเราแพ็คของแพ็คถุงยังชีพยกข้าวยกของซึ่งเป็นงานหนักมากจริงๆ แล้วก็จิตอาสาส่วนใหญ่เนี่ยคือผู้ชายน้อยผู้หญิงเยอะแล้วเราก็จะใช้งานผู้ชายหนักมากคือพออะไรมีของหนักปุ๊บเนี่ยเราจะเรียกจิตอาสาที่เป็นผู้ชายทันทีเลยซึ่งเขาก็ไม่เคยแบบบ้านอยู่ไกลก็ไม่เคยปฏิเสธเรานะคะก็มาทุกครั้ง ขอบคุณจริงๆที่มาร่วมโครงการกับเราค่ะที่เสียสละเวลามาช่วยเราค่ะไปขนข้าวสารมาจากสภากาชาดเนี่ย300กว่ากิโลเนี่ยไม่มีใครรู้สึกว่าข้าวสารมันหนักอะค่ะแล้วทุกคนก็วันนั้นเราไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรค่ะทุกคนได้แค่น้ำ1ขวดกลับบ้านเนี่ยเราไม่ได้เตรียมขนมไม่ได้เตรียมอะไรตอบแทนเขาเขาก็พอใจเท่านี้นะคะเขาก็ดีใจที่เขาได้มาช่วยเราอย่างเงี้ยค่ะโอ้ทุกคนเป็นฮีโร่มากตอนนี้เราเป็น adventure เต็มมูลนิธิไปหมดเลยค่ะ
ถ้าเราทำเนี่ยมันมีประโยชน์กับสังคมโดยรวมยังไงเราสามารถช่วยคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นถึงแม้ว่าเราจะต้องลงไปทั้งแรงกายแรงใจหรือว่ากำลังทรัพย์แต่ถ้าเกิดว่าคือเราสามารถช่วยเขาได้จริงๆอย่างเงี้ยค่ะเราจะต้องเต็มที่กับงานนี้ค่ะ
ถามว่าอาสาพวกเราอ่ะมีความเหนื่อยไหมมีความล้าไหมทุกคนทั้งมีความทั้งเหนื่อยทั้งล้าแต่พอได้รับการ ช่วยเหลือเหมือนมีคนเขาเข้ามาช่วยเหลือค่ะอย่างคนบริจาคอ่ะเขาก็ส่งของมาให้เรา จริงๆอ่ะคนไทยมีน้ำใจมากเลยค่ะก็คือเขาก็ช่วยเหลือเราซึ่งเราอ่ะเป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆเท่านั้นเองที่แบบว่า พอที่จะกระจายยาเรายังมีแรงอยู่อย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะทำส่วนนี้ช่วยเหลือคนในสังคมเหมือนกัน
คือสำหรับพิงพิงไม่มองว่าเป็นคนไทยพิงแค่ว่าถ้าเขาลำบากพิงก็ยินดีจะช่วยไม่ว่าเขาจะเป็นคนประเทศไหนก็ตามเราไม่จำกัดแบ่งใครเป็นใครอยู่แล้ว ถ้าคนลำบากอะไรเงี้ยเราก็ต้องช่วยในเมื่อเราเลือกที่จะทำอย่างนี้เรามี แนวคิดอย่างนี้เราก็ภูมิใจในตัวเราเอง
ยังมีคนตัวเล็กใจใหญ่อีกมากที่ทำงานทั้งกองหน้ากองกลางกองหลังและกองหนุนที่ผมไม่ได้เอ่ยถึงผมต้องขอขอบคุณหัวใจอันงดงามและพลังงานดีๆที่ทุกคนร่วมทำสิ่งดีๆเพื่อคนในประเทศด้วยกันผมมีความเชื่ออยู่ว่าคนเราจะรู้สึกมีความสุขก็ต่อเมื่อได้แบ่งปันความรักความเอื้ออาทรและความปรารถนาที่ดีให้กันและกันเหมือนกับคนตัวเล็กใจใหญ่ที่เป็นฮีโร่ของทุกคนครับ
Do Good Together
Do Good Together
Do Good Together.
Do Good Together เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมดีๆ